สวัสดี ท่านผู้สนใจที่เข้ามาร่วมงานนะครับ ในส่วนของ Visual วันนี้นะ ทาง Dräger เองเป็นบริษัทที่เป็น พัฒนาในส่วนเครื่องช่วยหายใจเครื่องดมยาสลบนะครับ เรามีความเติบโตมาต่อเนื่อง หนึ่งร้อยสามสิบ ปี ส่วน Dräger Medical ประเทศไทยนี้เราเพิ่งครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับ ที่เข้ามาบริการแล้วก็ ขายสินค้าในส่วนที่เป็นประเทศไทยนะครับ แล้วก็ดูแลในฝั่งพม่า แล้วก็ ฝั่งลาว แล้วก็เขมรด้วยซ้ำนะครับ วันนี้ ขออนุญาตแนะนำตัว นิดหนึ่งนะครับ ผมชื่อธีรธรรมด้วงคตนะครับ ปัจจุบันดูแลตำแหน่ง Sales Strategic นะครับ Monitor and ไอ ที นะครับ เป็นผู้จัดการในส่วนของตัว Monitor แล้วก็ในส่วนที่เป็น ส่วนของ ไอ ที แล้วเป็นตัว Solution ของทาง Dräger Medical ประเทศไทยนะครับ หัวข้อแรกที่เราจะพูดถึงกันจะเป็น Real Time Location นะครับ ซึ่ง Dräger ได้ร่วมพัฒนา มาระยะหนึ่งกับทาง Sony ปัจจุบัน Dräger ได้เปลี่ยนชื่อจาก Visilion ซึ่งเป็นของ Sony เป็น Dräger Discover นะครับ ซึ่งก็จะ ภายใต้ในส่วนที่เป็น Solution เพื่อ เป็น ไอ โอ ที สำหรับทางการแพทย์นะครับ ก่อนหน้านี้ Visilion ได้พัฒนาในส่วนของระบบ Logistics นะครับ ส่วน Dräger เองก็มองเห็นว่าจะหา partner เพื่อจะ มาเป็น Clinical Application ในส่วนที่สามารถจะมา adapt เข้ากับ Workflow ในโรงพยาบาลได้นะครับ ก็เลย พัฒนาร่วมกัน ในส่วนของเทคโนโลยีที่เป็น Bluetooth Low Energy นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของตัว Cloud Management นะครับ ส่วนตัว Tracking เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ใช้ Bluetooth Low Energy นะครับ พัฒนาร่วมกับ Geofencing ซึ่งจะเป็น Indoor จี พี เอส นะครับ แล้วก็ ทำให้มีความยืดหยุ่นในการที่สามารถจะเชื่อมต่อข้อมูลนะครับ สามารถจะใช้งานในพื้นที่ที่ไม่มี Wi-Fi นะครับ แล้วก็สามารถจะเชื่อมต่อข้อมูลที่เป็น ระบบเวชระเบียนของโรงพยาบาล หรือระบบ เค พี ไอ ของโรงพยาบาล อย่างเช่น Asset Management หรือ การส่งข้อมูลเข้าในส่วนของ อี เอ็ม อาร์ ได้นะครับ ตัวเทคโนโลยีก็จะเป็น Bluetooth Low Energy เป็นหลักนะครับ แล้วก็ ใช้ในส่วนที่เป็น Observer Observer จะเป็นทำหน้าที่เป็น Gateway ระหว่างตัว Wi-Fi กับ Bluetooth Low Energy เพื่อส่งข้อมูลของที่เป็น raw data เนี่ยไปที่ระบบ Cloud นะครับ ทำให้ข้อมูลก็จะค่อนข้างจะเสถียรแล้วก็จะเป็นข้อมูลที่ส่งเข้าไปเป็นแบบ real time นะครับ ส่วนอุปกรณ์ tag เราจะมีอยู่ สอง ชนิดนะครับ เป็นชนิดขนาดเล็กนะครับ ซึ่งจะใช้งานได้เฉลี่ยเลยเนี่ยก็คือ สองจุดห้า ปีนะครับในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ หนึ่ง ครั้งนะครับ ส่วนจะมีขนาดใหญ่สำหรับเครื่อง Fixed Access เนี่ยก็จะอยู่ที่ถึง เจ็ด ปีนะครับ โดย สองจุดห้า ปีถึง เจ็ด ปีเนี่ยนะครับ จะส่งข้อมูลทุกๆ สิบ วินาทีนะครับ ตลอดอายุการใช้งานของตัวแบตเตอรี่ ตัวแบตเตอรี่สามารถจะเปลี่ยนได้เป็นแบตเตอรี่ที่หาซื้อได้ใน local นี่แหละครับตัว tag มีความสามารถโดยการติดในพื้นที่ หนึ่งพัน ตารางเมตรนะครับ ใช้ปริมาณ ห้าร้อย tag นะครับ ถ้ามากกว่า หนึ่งพัน หนึ่งพัน ตารางเมตรก็เพิ่มตัว tag เข้าไปได้นะครับ แล้วก็สามารถจะส่งข้อมูลทุกๆ สิบ วินาทีอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้เป็น raw data แล้วก็มีความแม่นยำในส่วน indoor จี พี เอส ในการ track ตัว device เนี่ยมากถึง สอง สอง เมตรนะครับ หมายถึงกำหนดจุดสามารถจะบอกถึงในส่วนของการใช้งานของตัวเครื่องที่มีการเคลื่อนที่แบบ real time หรือจะไม่เคลื่อนที่ก็แล้วแต่เนี่ย ตัวนี้จะบอกมีความแม่นยำที่ สอง เมตรนะครับ แล้วก็มีตัวสามารถจะใช้งานผ่านเว็บ Access ไม่ว่าจะเป็น Windows หรือ iOS หรือสมาร์ทโฟนทั่วไปได้ ตัว Encrypt ก็จะเป็นตัว Encrypt ที่มีความความ Encrypt ที่สูงสุดนะครับของตัวตัวระบบนะครับ ระบบของการใช้งานนะครับ ระบบการใช้งานหรือการติดตั้งก็จะทำได้ค่อนข้างง่าย ก็คือเมื่อเรามีเราสามารถจะใส่ digital floor plan ที่มีอยู่แล้วของตึกนะครับ ใส่เข้าไปในระบบ เราสามารถจะวางตำแหน่งของตัว observer เพื่อจะครอบคลุมพื้นที่ของการใช้งาน ขณะเดียวกันเราสามารถจะ track ตัว device ที่เราไปติดกับอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราต้องการจะค้นหา หรือเราต้องการจะสืบค้น หรือต้องการตัวอุปกรณ์เนี้ยมันมีกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะไปใช้กับผู้ป่วยที่มีกลุ่มเสี่ยงอย่างผู้ป่วยที่เป็นโควิด หรือเป็นผู้ป่วยที่เป็นวัณโรคปอดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถจะสามารถจะติดตามแล้วก็สามารถจะวางแผนการติดตั้งได้อย่างง่ายดายนะครับ ซึ่งขณะที่เราติดตั้งเราสามารถจะคำนวณพื้นที่ในการที่จะรับแล้วก็ส่งข้อมูลของตัว device แต่ละตัวหรือ tag แต่ละตัวได้เลยนะครับ ในแบบ real time นะครับ ดูในส่วนของรัศมีของการควบครอบคลุมนะครับ ของตัวสัญญาณนะครับ ซึ่งก็จะมาแสดงในส่วนของ Analysis Tool ที่มันอยู่ในตัวระบบ Cloud อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการหาหรือสืบค้นเครื่องมือต่างๆเนี่ยก็จะลดในเรื่องของเวลานะครับเพราะเราสามารถจะหา ภายใน สิบถึงยี่สิบ วินาทีเราก็สามารถจะหาได้เลยนะครับ โดย ตัวเมนูก็สามารถจะทำเป็นเมนูของรูปภาพของตัวเครื่องนั้นชนิดนั้นได้เลยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้สะดวกนะครับ การคลิกเข้าไปเนี่ยเราก็สามารถจะ direct access ไปที่เครื่องอันนั้น แล้วก็ จะรู้เลยว่าเขาอยู่ที่ชั้นไหน สมมุติตึกเรามีสักสิบชั้น เราก็ สามารถเห็นเครื่องมือตรงนี้อยู่ชั้นสี่หรือชั้นห้า หรือชั้นไหนก็แล้วแต่นะครับ เห็นได้เลยนะครับ ขณะเดียวกัน ตัวเราสามารถจะเห็นการเคลื่อนที่ของตัวอุปกรณ์นะครับ การเคลื่อนที่ของอุปกรณ์เนี่ยเราสามารถจะ เเห็นเป็นแบบในส่วนของ real time นะครับ เห็นในตำแหน่งที่มีการติดตั้งแล้วมีการเดินนะครับ หรือมีการใช้งานอยู่ หรือมีการเคลื่อนที่อย่างเช่น อาจจะเป็นรถเข็นผ้า หรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่มีการเคลื่อนที่ระหว่างตึก เราก็สามารถจะเห็นนะครับ ส่วนของตัวซอฟต์แวร์เราจะมีเรื่องของ heat map heat map เนี่ยเราสามารถจะรู้ว่า ตัวอุปกรณ์ชุดนี้อย่างเช่น อาจจะเป็นเครื่องช่วยหายใจหรือเครื่องไตเทียมเนี่ย มันมีการจอดสนิทอยู่ตรงนี้ใช้เวลากี่วันแล้วนะครับ เราสามารถจะย้อนหลังกลับไปดูถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นนะครับ ซึ่งตัว heat map มันจะแสดงเป็นลักษณะของ ใช้เป็นเหมือนความร้อนนะครับ เป็นเหมือนความร้อนว่าโอเค ถ้าจอดนานก็จะยิ่งเป็นสีแดงนะครับ จอดน้อยก็จะเป็นสีเหลืองประมาณนี้นะครับ ส่วนของ Spaghetti Map มันจะเป็นลักษณะของการติดตามก็คือติดตามเส้นทางการลำเลียงนะครับ เส้นทางการลำเลียงของเครื่องมือ ที่เราต้องการติดตามว่าจริงๆเขาไปไหนมาบ้าง เขาอาจจะไปอยู่ที่ในโซนของโควิด ซึ่งจะทำให้เราต้อง strict ในส่วนที่เป็น area นะครับ เทคโนโลยีตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยี geofencing นะครับคือสามารถจะกำหนดพื้นที่หรือขอบเขตในการใช้งานของเครื่องมือ ชุดนี้ได้นะครับทำให้ เราสามารถจะ สามารถจะมองเห็นนะครับว่าเส้นทางที่เขาลำเลียงมาเนี่ย เป็นเส้นทางตรงไหนยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของตัว Spaghetti Map นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันที่มีการติดตั้งนะครับ เราไม่สามารถจะไป detect ตัวเครื่องว่ามีการเปิดปิดหรือใช้งานมากแค่ไหน เรา detect ตัวระบบ detect จากพื้นที่ที่มีการใช้งาน ซึ่งอันนี้เรา assume ว่าในพื้นที่ที่เข้าไปใช้งานอย่างเช่น ไอ ซี ยู หรือห้องผ่าตัดหรือห้อง อี อาร์ ในส่วนไหนก็แล้วแต่เนี่ยแปลว่าอันนั้นมันมีการใช้งานนะครับ เราก็ใช้ utilize นะครับในส่วนของ indicator ด้วย geofencing ก็คือใช้พื้นที่ในการ บอกบริบทในการใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น REST เอ พี ไอ ซึ่งสามารถจะส่งไปที่ Asset Management หรือ Hospital Information System นะครับ เราสามารถจะส่งเป็น device แล้วก็สามารถจะใส่รายละเอียดของตัว device นะครับ เพื่อเพิ่มเติมในเรื่องของการ คำนวณ cost ของโรงพยาบาล หรือสามารถจะเพิ่มในส่วน เค พี ไอ ของตัว device อันนั้นนะครับ เข้าไปได้นะครับ ก็โดยในลักษณะของตัวอุปกรณ์ก็คือใช้เป็นแอปพลิเคชันสำหรับหาหรือสืบค้นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญนะครับ หรืออุปกรณ์ที่ช่วยชีวิตอย่างเช่นเครื่องกระตุกหัวใจเป็นต้นนะครับ มี Analysis Tool สามารถจะบอก การเคลื่อนที่นะครับ หรือเส้นทางลำเลียงของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ รวมไปถึงการใช้ในงานในพื้นที่ที่เราต้องการจะ strict อย่างเช่น ตึกนี้ต้องการใช้อุปกรณ์ตัวนี้ต้องใช้ที่ตึกนี้นะครับ เมื่อมีการออกไปเราสามารถจะส่งเสียงให้ระบบมีการเตือนนะครับ เตือนผู้ดูแลระบบได้ว่า ตัวนี้ออกนอกเส้นทางหรือออกนอกพื้นที่ในการใช้งานนะครับ เราสามารถจะเพิ่มเติมในเรื่องของอัตราการครองเตียง หรือการจัดการทำการทำความสะอาดของเตียงได้ เพราะฉะนั้นตัวแพลตฟอร์มนี้จะเป็นตัว digital solution นะครับ แล้วก็สามารถจะใช้งานรองรับในโรงพยาบาลที่ไม่มี Wi-Fi ได้ นะครับ รวมไปถึงลักษณะของการที่เป็นออฟไลน์นะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ ผ่านเว็บแอปพลิเคชันนะครับ หรือเว็บเบราว์เซอร์ทั่วไปนะครับ แล้วก็การติดตั้งก็จะเป็นในส่วนของ Plug and Play นะครับ เราสามารถจะ manage ตัวระบบการติดตั้งได้ นะครับ ส่วนที่มีการติดตั้งเราก็จะมีติดตั้งอยู่หลายที่ในฝั่งยุโรปนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็จะเป็น Pilot Project ที่จะใช้งานนะครับ ระหว่างตึกหรือใช้งานในตึกเดียวกันนะครับ ใช้งานในเรื่อง Asset Management Patient Tracking หรือว่า ตัว Bed Processing นะครับ ก็คือ bed ระบบเตียง การจัดการเตียงนะครับ ในส่วนของ อี อาร์ หรือในส่วน ไอ ซี ยู ในส่วนของ ward ต่างๆนะครับ สามารถจะเพิ่มในส่วนส่วนของ clinical process ในเรื่อง โอ อาร์ กับ อี อาร์ นะครับ การ การเพิ่มประสิทธิภาพในการ ดูเรื่องของการทำความสะอาดนะครับ เตียง แล้วก็ลดเวลาในการ สืบค้นหรือค้นหาตัวเครื่องมือนะครับ แล้วก็สามารถจะเพิ่ม การเขาเรียกเพิ่มเวลาในการดูแลรักษาคนไข้ให้กับแพทย์กับพยาบาล โดยที่ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาในการมาหาเครื่องนะครับต่างๆ แล้วก็สามารถจะทำ asset ตัว asset optimization ก็คือสามารถจะกำหนด เค พี ไอ ว่า ตัวเครื่องที่มีการใช้งานนี้มันเพียงพอหรือมันมากมามันมันตอบสนองหรือมีการใช้งานให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดไหมนะครับผม แล้วก็ลดในเรื่องของ ในส่วนที่เป็นการขโมยนะครับ ซึ่งก็มีโอกาสสูญหายอยู่แล้วนะครับ ส่วนที่เพิ่มมาในในในบ้านเราก็คือในเรื่องของการเพิ่ม localize ของคนไข้ที่สามารถจะกำหนดพื้นที่ของคนไข้ที่มีการ เดินเหินนะครับ อาจจะเป็นคนไข้ rehab เดินเหินในส่วนที่เป็น ในวอร์ดนะครับ ก็สามารถจะเพิ่มเติมได้นะครับ Session นี้ก็จะจะหมดนะครับ เพราะว่าจะจบแค่นี้นะครับ แล้วก็ทางเรามีอีก solution หนึ่งซึ่งเราเพิ่มเติมจาก solution ที่เราต้องการมีการให้มีการ communication ระหว่าง ตัวศูนย์สั่งการนะครับตัวศูนย์สั่งการ อย่างอันนี้จะเป็นของที่สถาบันประสาทที่มีการติดตั้งในเรื่องของ Teleconsultant นะครับ ในส่วนที่เป็น Telestroke Unit บนรถพยาบาลบนรถ Mobile Stroke Unit นะครับ ก็เชื่อมต่อกันโดยมีภาพระบบภาพสัญญาณชีพ แล้วก็ระบบเสียง แล้วก็มีระบบของประเมินคนไข้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เราทำไว้ที่สถาบันประสาทกับโรงพยาบาลนพรัตน์นะครับ ก็จะมีเรื่องระบบการประเมินคนไข้ ผ่านตัว ตัว Electronic Charting นะครับ แล้วก็มีระบบตัวประเมินคนไข้ผ่าน Early Warning Score แล้วก็สามารถจะ ให้ยานะครับ ในส่วนของการให้ยาได้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเพิ่มเติมในเรื่องของการทำ remote telemedicine นะครับ เพิ่มเติมในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพให้คนไข้ แล้วก็ในการดูแลรักษาคนไข้ แล้วก็ ลดจำนวนของแพทย์ที่มีการ หมายถึงว่าต้องต้องดูแลคนไข้ เราสามารถจะใช้เป็น remote doctor ได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนที่เป็น telecare นะครับ ตัว telecare เองก็จะเป็นตัวระบบที่ ใช้เป็น remote monitoring นะครับ เหมือนกันก็คือมีภาพมีเสียง แล้วก็มีสัญญาณชีพ แต่คนไข้อาจจะอยู่ในห้องพิเศษ หรืออาจจะเป็นอยู่ใน COVID room หรือ isolate room นะครับ เราสามารถจะ เพิ่มเติมได้ โดยอุปกรณ์ก็จะมีเรื่องของการสื่อสารที่เราพัฒนานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของภาพเสียงสัญญาณชีพต่างๆนะครับ แล้วก็เราสามารถจะแชร์ในส่วนของ situation location ให้กับแพทย์ที่ปรึกษาได้เลย ผ่านทาง คิว อาร์ code นะครับ แล้วก็ มีเพิ่มเติมที่เป็นอุปกรณ์ ไอ โอ ที แล้วก็ adapt เข้ามาโดยการมีระบบของ Teleglass นะครับ ก็คือเป็นแว่นตา ส่งสัญญาณภาพแล้วก็เสียงนะครับ มาที่แว่นตา ในขณะเดียวกันที่แพทย์มีการปฏิบัติงานอย่างเช่น ใส่ท่อช่วยหายใจคนไข้ต่างๆเนี่ยก็สามารถจะเห็นสัญญาณชีพของคนไข้ไปด้วยนะครับ อย่างอันนี้จะเป็นในเรื่องของการที่จะส่งภาพสัญญาณชีพ แล้วก็มีตำแหน่งของรถพยาบาล ถ้ามีการปฏิบัติงานบนรถพยาบาลก็สามารถจะเห็นภาพสัญญาณชีพและโต้ สั่งการได้เลยนะครับ โดยเราใช้ตัวระบบ GLONASS แล้วก็ จี พี เอส รวมกันนะครับ ในส่วนที่เป็นตัว ตัว ดี วี อาร์ หรือระบบติดตามตัวภาพแล้วก็ จี พี เอส บนรถนะครับ ส่วนมอนิเตอร์เราจะใช้ในส่วนที่เป็น ตัว Draeger เอ็ม ห้าสี่ศูนย์ นะครับ ซึ่งจะมีฟังก์ชันที่ค่อนข้างจะครอบคลุมในเรื่องของคนไข้ที่เป็นทั้งอาการหนักหรือ คนไข้ทุกประเภทในส่วนที่เป็น Emergency นะครับ ก็จะ มีคลื่นไฟฟ้าหัวใจ มีความดัน มีออกซิเจนนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือมี ซี โอ ทู เข้ามานะครับ ตัวเครื่องก็มีการผ่าน drop test ที่ หนึ่ง เมตรนะครับ แล้วก็ตัวระบบตัวตัวซอฟต์แวร์เองก็จะสามารถจะเพิ่มเติมตัวระบบ Patient Admit เข้าไป แล้วก็เชื่อมต่อไปที่เวชระเบียนของโรงพยาบาลได้นะครับ แล้วก็สามารถจะปรับเปลี่ยน Early Warning Score ตามสกอร์ที่โรงพยาบาลใช้นะครับ ได้เลย สามารถจะปรับเปลี่ยนโดย User ได้เลยนะครับ แล้วสามารถจะมีตัว Patient Dashboard ซึ่งจะบอกตัว Early Warning Score เมื่อมีการตั้งค่า reference ไว้ แล้วก็ค่าที่เกิดขึ้นมีการมีค่าที่สูงหรือต่ำกว่าเดิมนะครับ ก็สามารถจะเตือนให้ทีมแพทย์เนี่ยสามารถจะเตรียมพร้อมในในการที่จะ treatment คนไข้ต่อนะครับ ตัวอันนี้จะเป็นหน้าตาของ dashboard ซึ่งจะโชว์ทั้งในส่วนที่เป็น ในส่วนที่เป็นในส่วน ตัว Nurse Note นะครับ Medication นะครับ แล้วก็เทรนด์ของคนไข้มีสัญญาณชีพ แล้วก็มี Real Time ของคนไข้นะครับ มี Real Time สัญญาณชีพ ตัวสกอร์เราได้เพิ่มเติมตัวซอฟต์แวร์โดยการพัฒนาเป็นภาษาไทยนะครับ ก็จะมีในส่วนการเพิ่มใส่ยากระตุ้นนะครับ มีลำดับการมีสติของคนไข้ มีสับสนมีหรือตื่นนะครับ หรือ อะไรตื่น ต่างๆนะครับ เราสามารถจะประเมินด้วยการเข้าถึงแบบภาษาไทยนะครับ ก็จะทำให้สะดวกแล้วก็เป็น customization ของ early warning score นะครับ มีตัว record history ได้ เซฟออกมาเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็สามารถจะสั่งปริ้นได้นะครับ มี timeline นะครับ ด้วยเราสามารถจะพิมพ์ timeline ต่างๆ ซึ่งมันจะเป็นบอกถึงเวลาในการปฏิบัติงานบนรถพยาบาล หรือในส่วนที่เป็นอาจจะเป็น telestroke ซึ่งซึ่งมันเป็น emergency case ก็ต้องมีการบอกถึงเวลาที่มีการให้ยาหรือบอกถึงเวลาในการประเมินคนไข้ต่างๆ แล้วก็สามารถจะอันนี้ก็คือ patient warning score แล้วก็ในส่วน mobile application ก็สามารถจะใช้งานเหมือนกันเหมือนอยู่ที่ศูนย์นะครับ โดยการที่เราสามารถจะปรับเปลี่ยนรูปแบบของการ การใช้งานนะครับ ให้สะดวกขึ้นคือแพทย์เนี่ยใช้ mobile application ผ่าน iPhone หรือ iPad นะครับหรือสมาร์ทโฟนต่างๆ หรือ Android ก็ได้นะครับ ก็สามารถจะ โต้ตอบเป็นข้อมูลสองทางให้กับตัวระบบนะครับ และขณะเดียวกันทาง Dräger เองก็จะมี ตัว พัฒนาซอฟต์แวร์ในส่วนของตัว Telehealth นะครับ ที่จะเข้ามาในชุดของ อุปกรณ์ที่เป็นชุดเยี่ยมบ้านนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ในเรื่องของการทำตัว กลุ่มคนไข้ในส่วนของ Smart เอ็น ซี ดี กลุ่มคนไข้ที่เป็นกลุ่มแพทย์กลุ่มโรคเรื้อรังอย่างเบาหวานความดัน นะครับ ทางเราเองก็มีการพัฒนาตรงนี้อยู่นะครับ